สดชื่นกันมา 2 วันติดๆแล้วครับสำหรับตลาดสดสูงแรกหรือว่าฟุตบอลสดนั่นเองครับเมื่อคืนนะ24 ไม้แพ้ไปแค่4ครับชนะไปถึง20 ไม้เต็มๆเลยนะ2วันติดๆแล้วสำหรับฟุตบอลสดสูงแรกเรายินดีกับพี่น้องในชมรมด้วยที่ได้ติดตามครับส่วนแนวทางหน้าช่องของพวกเราก็หลุดยูเวนตุสไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองครับที่เหลือก็มากันครบเลยก็ยินดีกับพี่น้องหน้าช่องด้วยที่ได้ติดตามมานะส่วนยูเว่ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยละกันครับส่วนพี่น้องในชมรมบ้านเขียวของพวกเราไม่ว่าจะเป็นเน้นไทยลีกฟุตบอลสดสูงแรกตัวเน้นอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับมาครบมาเต็มชุดอัลบั้ม4ครับไม่ทำให้ผิดหวังยินดีด้วยละกันครับใครที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะสมาชิกหน้าช่องฝากคอมเมนต์บอกความสดชื่นกันหน่อยนะส่วนใครที่อยากเข้ามาร่วมชมรมของพวกเราครับทางเข้าก็อยู่หน้าโปรไฟล์เท่านั้นเองครับสมาชิกใหม่วันนี้เข้ากลุ่มรับเสื้อกีฬาสโมสรเกรดเพลเยอร์ครับเดี๋ยวจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านแบบฟรีๆโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับวันนี้3คู่ที่เราหยิบยกมาฝากกันครับตัวแรกมองกันไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันเป็นการพบกันระหว่างไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเนียนเบอร์ลินครับถึงแม้ว่าแฟรงก์เฟิร์ตเองเพิ่งจะแข่ง UCL จบไปก็จริงครับแต่ถ้าว่าพวกเขาแข่งวันพุธนะมีเวลาพักถึง4วันเลยและวันนั้นพวกเขาเล่นในบ้านด้วยนะแล้วก็ไม่ต้องเดินทางไปไหนครับวันนี้เจอกับยูเนียนเบอร์ลินไม่น่าจะใช่งานยากสักเท่าไหร่ครับวันนี้ไม่เจ้าก็เจี๊ยะมองกันไปที่เจ้าบ้านอย่างไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตคู่ที่2ครับข้ามไปที่ประเทศอังกฤษครับพรีเมียร์ลีกวันนี้ FC บอร์นมัธครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลครับผมก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยมีการเหนื่อยล้าจาก UCL ครับก็ต้องบอกว่าในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพวกเขาแข่งพรีเมียร์ลีกเสร็จครับต้องเตรียมของเก็บกระเป๋าครับเพื่อบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปแข่ง UCL หลังจากแข่ง UCL จบครับพวกเขาก็ต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่ประเทศอังกฤษเพื่อจะมาแข่งพรีเมียร์ลีกนะก็ต้องบอกว่าเดินทางบ่อยชิบหายเลยผมว่าวันเนี้ยนะบอลคู่นี้ครับแน่นอนแหละศักยภาพตัวนักเตะไม่หนีกันแต่มันจะกินกันที่ความสดครับวันนี้มองกันไปที่เจ้าบ้านอย่าง FC บอร์นมัธครับ คู่สุดท้ายครับบิ๊กแมตช์วันนี้อาร์เซนอลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของอาร์เซนอลครับผลงานของพวกเขาเนี่ยร้อนแรงต่อเนื่องครับ5นัดรวมทุกรายการทั้งพรีเมียร์และก็ UCL ครับเพิ่งจะเสียแค่ประตูเดียวครับคือเสียให้กับ หงแดงลิเวอร์พูลนะในเกมที่พวกเขาพ่ายแพ้มาแค่นั้นเองครับที่เหลือเนี่ยไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เกมรับดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับณนาทีนี้นะสำหรับอาร์เซนอลส่วนทางฝั่งของแมนซิตี้ครับผลงานของพวกเขาอาจจะลุ่มๆดอนๆตอนนี้อยู่อันดับที่12ของลีกนะแต่ทว่า2นัดล่าสุดเพิ่งปลดล็อกชนะมาได้ครับวันนี้ในบ้านของอาร์เซนอลเอมิเรตสเตเดียมนะลูกศิษย์กับอาจารย์เจอกันครับอาร์เตต้าเจอกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับยังไงก็ตามแมนซิตี้กำลังฟื้นแบบนี้ครับและอาร์เซนอลเปิดมาครึ่งช่วงตัวผมมองว่าวันนี้แมนซิตี้บุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับแฮนดิแคปแบบนี้คนไปอาร์เซนอลทั้งประเทศนะวันนี้ผมขอคิดต่างมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนี่คือ3คู่ที่เราหยิบยกมาฝากกันวันนี้ครับตัวแรกไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตครับตัวที่2วันนี้ FC บอร์นมัธครับตัวสุดท้ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมนี่ก็คือ3คู่ที่เราหยิบยกมาฝากกันนะหรือใครที่อยากได้เพิ่มเติมมากกว่านี้ครับตัวเน้นตัววีชุดอัลบั้ม3อัลบั้ม4ครับแบบเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สามารถมาติดตามเพิ่มเติมได้ทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปครับเดี๋ยวผมโน้ตให้ในโน้ตกลุ่มนะส่วนแอปแดงแอปฟ้าเดี๋ยวทิ้งทางเข้าไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ครับสมาชิกใหม่ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อต้นคลิปครับเข้ากลุ่มวันนี้รับเสื้อกีฬาสโมสรเกรย์เพลเยอร์เดี๋ยวจะส่งให้ถึงหน้าบ้านแบบฟรีๆโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ